งพี่น้องจ๋า เบิ่งนี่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  มันซ้อนเนาะเบิ่งนี่พี่พี่น้องมันดี พุ่นน่ะ จะเอะจะเอะเบบี้ดอน น้ำก้อน เสียนอันนั้นพี่น้องเสียนคอยอันที่ว่าใส่อัน ขอมหัวน่ะ หลุดออกจากกัน หลอดแล้วน้ำเกาะ เฮ้ย มึงนี้มึงนี่พี่น้องมึงนี่มึงนี่มึงนี่ เขียวบึ้ง สะอ่อนบ่ เห็ดหน้าหนาวเห็ดน้ำแข็งเนี่ย เห็ดหิมะ บ่ย่านเลยหนาวพี่น้องใหญ่อย่างเดียวข่อยนึกว่าแต่มันสิบ่ใหญ่หนาวมาแล้วแหมมันบ่สนน่ะ สิหนาวสิร้อนใหญ่อย่างเดียว เออมีปีนี้แหละพี่น้องข่อยเก็บคักเก็บแน่เด้นี่ น้ำแข็งแล้วข่อยยังเลาะปลาเดี๋ยวต้องไปปลาฝุ่นข่อยเป็นล่างรถอ้อมป้อมแล้วเด้ก่อนสิไปปลาขี้ตม ปลาเป็นแปลนแต่ขี้ตมมองจอดรถพี่น้อง ล้างรถอ้อมป้อมเรียบร้อยแล้ว คิดว่ามันต้องมีแท้ๆ เพราะว่ามันใหญ่แม่มันใหญ่บ่ถอยแม่พวกเจ้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งเพ้อเวอร์อยู่ เพ้อเวอร์เกือบเนาะ อึบเอา เอามือสองพี่น้อง มึงบรรยากาศ บรรยากาศเก็บเห็ด ขี้ไก่ค้าง pied de mouton มีแต่แนวเดียวอ้อยต่อยพี่น้อง มีแต่แนวเดียวอ้อยต้อย อ้อยต้อยพี่น้องดูข่อยได้ หลายเติบปะ เนาะ พูดนะ ไป ไปหมองหันโตคือสิวนอยู่นี่แล้วบ่ไปไกลดอกพี่น้อง บัดนี้มื้อเช้า ว่างข่อยเขาป่ามาแดดจ้องปังเป็นตาเฮามันบัดนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว เอ้าลูกแมงลิ้นหมา เจ้าก็ยังบ่หนาวเป็นเต อยู่มายมยังหนาวก็บ่หนาวอีดีเนาะ เออแม่งอันนี้ก็บ่หนาว สูมื้อนี้เนี่ยโทษนะเบิ่งเอาน้ำพวกเจ้าเบิ่ง ก็ดังก็ตาย พอไปใส่มาใส่วนเวียนอยู่เนี่ยพี่น้อง ขวดใบไม้ออกกับพ่อ นี่ พี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่นี่ยังมีหน่อยๆตอเปาะออกมาได้พี่น้องเนี่ยนี่นะนี่นะ เห็นบ่ เอาไว้นี่ล่ะเขาสิเก็บหอดปีใหม่พุ่นล่ะ มันคริสต์มาสมาจอบอีกเนาะเบิดเบิดพวกเจ้าเบิ่งพี่น้อง เขาฉลองคริสต์มาสเขาก็สิได้เข้าป่าเห็ดแล้วเนาะ <laughs> <laughs> ปื๊ดพี่น้อง คนหรือว่าหมูป่าเหยียบบางนี่พี่น้องหมุนอุยปุย ป๊าดแต่เละตูนแท้พี่น้องปื๊ด ข่อยว่าฝรั่งมาเก็บแล้วเขาเหยียบเขาเอาบ่เบิดโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง ข่อยว่าฝรั่งมาเก็บว้ายมึงนี่มึงนี่มึงนี่มึงดอกนี่ อืม ข่อยว่าให้เป็นมุนมุนตอนฝรั่งมาบ่เห็นฝรั่งมาอยู่พี่น้อง ฝรั่งบ่หมุนเข้าไปในย่านน้ำกอตาอยู่นอกๆเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ แต่ช่วงเขามามันบ่ใหญ่เนาะ มันก็เลย เขาก็เลยบ่เอา เขาก็เลยบ่เห็น มันบ่ใหญ่เขาบ่เอา บัดนี้ไปเรียกเป็นสองชั่วโมงอยู่บ้านนะพี่น้อง เจ้าจะเห็นข่อยเว้ยมันนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่อยู่นี่ เป็นนางเรียกอีกวันนี้ เนาะ เป็นนางเรียกอยู่บ้านอีกแล้วพี่น้อง นี่ ไม่ได้เอามีดมาพี่น้องจ๋า พี่น้องดูนี่สิได้หลายหลายเพียนเอ้ย ข่อยละอ่อนซ่อน เอาไปเอามา จะได้เต็มถุงยี่หลีพี่น้อง เบิ้งน้อยๆเนี่ยนะ ออกใหม่ๆพี่น้อง ออกใหม่ๆออกใหม่ๆมันออกบ่ถอยหนาวไปได้มันก็ใหญ่ ข่อยต้องไปป่าหม่องที่ว่า สวนพุ่น สวนที่ว่าข่อยหมุนป้าไปกับพี่หาน เพราะว่าอย่างมันออกเรื่อยๆแม่เบิ่งนี่พี่น้อง เหยียบไม่ค่อยเหยียบ มันบ่ได้อยู่ชะงักมันได้เฮ็ดอันเนี้ย หนาวมันก็ออก แสดงว่ามันสิออกไปเรื่อยๆ ออกตอนนี้ล่ะ เพราะว่าข่อยมาแล้วแม่พี่น้องมัน มันยังมาใหญ่แม่ ความคิดข่อยนะจากที่ว่าเก็บเห็ดมา จังหวัดจักปีแล้วพี่น้องแต่ผัดมาอยู่ ข่อยคิดว่ามันหนาวมากเป็นน้ำแข็งปึ๊บมันว่า เห็ดสิหยุดชะงักเห็ดอันเปียวหมูตรงเนี่ยเห็ดตีนแกะเนี่ย ข่อยว่ามันสิหยุดชะงักบับแล้วมันบ่ใหญ่พะนะมันบ่แม่นจังซั่นซะแล้ว จากความคิดเจ้าของกับความเป็นจริงบ่คือกันบัดนี้ มันใหญ่พี่น้องมันใหญ่ มันใหญ่ น้ำแข็งมันก็บ่ย้าน แล้วมันก็ออกบ่ถอยคันซั่นเฮาบ่เห็นน้อยๆเด้เนี่ยนี่เนี่ยน้อยๆเนี่ยอันนี้มันออกใหม่เด้เนี่ย ก็แสดงว่า มันออกเบิดปีเบิดชาติ เออ เนาะ แสดงว่ามันหนาวหนาวสิมันก็ออกเพราะว่าถ้ามันว่ามัน สิออกแม่นบ่พี่น้อง เนาะ แม่น คักๆพี่น้อง ก็แสดงว่าข่อยต้องมาจอบได้อีก บ่เหลือ เพราะว่ามัน กำลังออกก็มีแหม่ พวกเจ้าว่าคือข่อยบ่ ว้ายข่อยสิมาอีกคักๆเด้อ เป็นนับนอกจากว่า สิหิมะเตะพี่น้อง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 เบิ่งนี่ พี่น้องเบิ่งนี่ พี่น้อง หมุนก่อน นอกจากว่าสิหิมะเตะ เว้าเรื่องว่าเอออาจจะแม่นว่านอกจากว่าหิมะปกคลุม เนาะ อือ อือจ้าอือจ้าเนาะพี่น้อง เพราะมันเป็นน้ำแข็งไหมพี่น้องข่อยขูดน้ำแข็งแม่มื้อเช้านี่ก็เป็นน้ำแข็งแม่ ลบสามแม่พี่น้องลบสามหรือลบสี่บูปุ่นน่ะพี่น้อง แดดออกมาแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ยยิ่งหายิ่งเจอยิ่งหมุนยิ่งพ้อแม่นอีหลี มาพ้อหมองใหม่อีกแล้วพี่น้องคอยหมุนมาหมุนมา มึงนี่ เจ้าของเคลียร์ พี่น้องน้อยๆนี่นี่นี่กำลังสิออกก็มี โอ้ยขอบคุณแดดเด้อ มึงนี่ ตาสะอ่อน ยิ่งหายิ่งเจอยิ่งหมุนยิ่งพ้อพี่น้องเอ้ย ใส่ละ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ คนหมุนเข้ามาในๆก็เก่า พ้อหมองไม้แล้วพี่น้อง แมงดินหมาหน่อย พ้อหมองไม้แล้ว คิดฮอดหมู่ได้บ่าย <laughs> เต็มถุงอาญาอีหลี คำบุญแล้วเขาสิออก เมียบ้านบ่ได้ขับรถมาดอกย่างมาแหม มื้อนี้ นักโอนโยนได้พี่น้องนักน้ำฝนตกมันอมน้ำเฮ็ดอมน้ำ บรรยากาศเป็นใจหมู่บ้านนี่ฝนตกแห้ง ต้องเบิ่งดีๆต้องหาเคลียร์ดีๆพี่น้องจ๋า เห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่บัดนี้เฮ็ดเบี้ยหน้าหนาวก็เต็มอยู่ จักเบี้ยบ่เบี้ยล่ะแต่ว่าหันว่าเบี้ยเพราะว่าหยังกินบ่ได้เนาะ บ่เคยไปกิน พี่น้องมื้อนี้ครึ่งหนึ่งอยู่ อีกสักครึ่งหนึ่ง เบิ่งไกลๆน้ำข่อยดอกนุ่มๆเด้นี่นุ่มๆๆๆออก สองอาทิตย์บางหันเด้พี่น้องอาทิตย์ที่สองอาทิตย์เพราะว่ามันมันหนาวแล้วมันใหญ่ซ่าเนาะ นี่ เฮ็ดเบี้ยหน้าหนาวก็เต็มอยู่ เอ้าลบเจ้าลบ เฮ้ยมื้อนี้พี่น้อง มึงขาเพิ่น เฮ้ยก็สิหมุนอยู่ป้าน้ำนี่ล่ะบ่ไปไกลดอก หมุนแล้วพ่อไหม แต่ว่าเอาถุงมาสำรองอยู่พี่น้องเพื่อไว้อยู่ พี่เจ้าเห็นบ่มึงลี่ มึงนี่ จ้าเอะ ไปกดกิ่งบ้านตรงข้ามกันเอาไปฝากเพิ่นอยู่ เพิ่นมากินเห็ดคือกัน มันสิเอาวะเห็ดคริสต์มาส เห็ด pied mouton คริสต์มาส ถามเบิ่งว่าเพิ่นเอาบ่ บ่เอาก็แล้วไป แต่ว่าสิกดกิ่งอยู่ นี่เลยไปกดกิ่งเลย แดดมากก็มีแห้งแล้ว แดดหนาวเด้อพี่น้องแต่ว่าก็มีแห้งมีแดด ดอกยางงามเลยเพอเวอร์เพเวพี่น้อง นี่ รุ่นนี้รุ่นงามนี่ เห็นบ่ จังน้อยก็คริสต์มาสปีใหม่เนาะพี่น้องแต่ละปีแต่ละ เว้นนี่ข้าวเดียว บ่เร็วเด้พี่น้อง บ่เร็วพะนะบ่โดนเด้ คันว่าข้าวเดียวก็ยังมีการว่าบ่เร็วอยู่ข้อยก็ได้ บ่โดนข้าวเดียวแป๊บเดียวแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ผ่านไปเนาะพวกเจ้าว่าบ่ เด็กน้อยก็ใหญ่ คนใหญ่ก็เฒ่า <laughs> ร่วงโรยตามสังขารไปเนาะพี่น้อง คือเห็ดนี่ล่ะ เอ้ยนี่คืองามคักแต่เห็ดนี่ ร่วงโรยตามสังขาร พุ่นน่ะ เฮ้ยพี่น้องสวยคัก แดดส่องนี่งามงาม สวยจังเลย เครื่องบินหน่วยอากาศดีเครื่องบินบิน ทำในสิ่ง รักในสิ่งที่ทำ พะนะพี่น้อง บ่แม่นว่าทำในสิ่งสิ่งที่รัก คันทำในสิ่งที่รักเฮาเรียกบ่ได้เด้ แม่นบ่ รักในสิ่งที่ทำเฮ็ดหยังก็ให้รักพะนะพี่น้อง ข้อยก็ว่าแม่นความเขาอยู่เด้ ดำนานี่ แต่สว่ารักในสิ่งที่ว่าทำแม่นบ่ ดำนานี่ผู้ใดสิอยากดำแม่นบ่พวกเจ้าว่าบ่ แต่เฮาต้องรักมันเด้เฮาเป็นชาวนา เนาะ นี่คือกันแน่ๆว่ามันว่าข่อยรักในสิ่งที่ทำนี่ ข่อยรักเห็ดนะ <laughs> หนาวปานใดก็มา <laughs> พี่น้องว่านี่ หนาวปานใดข่อยก็มา หนาวปานใดข่อยก็อยู่ รักในสิ่งที่เป็น <laughs> รักในสิ่งที่อยู่ แม่นว่าพี่น้องจำเป็น <laughs> พูดนะพี่น้องคืองามคักแท้อันนี้ไหม โอ้ยสวยจังเลยเธอ โอ้ยหล่อนหล่อนทำไมหักเองอ่ะ เราก็เห็ดด้วยนี่หล่อนนี่ เธอสวยจังเลยเธอ พี่น้องเพิ่มสิเต็มถุงอยู่พี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ข่อยเอิ้นหมู่เจ้าในป่ากับความเหน็บหนาวเด้อนี่พี่น้องจ๋า ในป่าเมืองฝรั่งเศสนะพี่น้อง กับความเหน็บหนาวบรรยากาศเหน็บหนาวข่อยเว้าวากวากอยู่ผู้เดียวพี่น้องจ๋า ก็แล้วแต่เจ้าแล้วยายกลมติ ข่อยเคลียร์จักบาทก่อนพี่น้องจ้า ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอแมนอีหลีเบิ่งนี่ มาข่อยเคลียร์มาพอเนี่ยพี่น้องอยู่ใต้เงาไม้ เบิ่งนี่ เบิ่งนี้พี่น้องพี่น้องเบิ่งไกลๆมาดูใกล้ๆสิคะ ยับเข้ามาเด้อพี่น้อง ยับเข้ามาใกล้ๆมาเบิ่งน้ำกัน มาอ่อนซ่อนของดี ของดีฝรั่งเศสน้ำกันพี่น้องเมืองนี้ บ่แม่นน้ำหอมเด้เห็ด <laughs> บ่แม่นไวน์เด้พี่น้องเห็ดของดีเมืองฝรั่งเศส <laughs> ของดีของดีพี่น้อง ข่อยอ่อนซ้อนปีนี้ปีนี้ออกคักออกแน่พี่น้องบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เก็บมาฮอดปานนี้พี่น้อง พูดนะ นกเป็นหมู่ข่อยในป่า แถมมันแถมมันบ่หมู่แม่พี่น้อง ปีนี้แม่พี่น้องเบิ่งหมู่น้อยๆก็สิออกเพียบเลยนี่เห็นบ่เนี่ยจังเสีย มันมันใบไม้มันปกมันบ่หมู่ หมู่คำฮู้จักหมู่บ่พี่น้องหมู่คือว่าขึ้นล่าแม่พี่น้องบ้านข่อยเอิ้นหมู่เนาะ ขึ้นล่าแม่ หมูเนาะพี่น้องเนาะหมูรู้จักบ่หมู มันบ่ขึ้นล่าเด้พี่น้อง พูดนะพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนน้ำข่อยบ่ ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอพี่น้องเอ้ยอยู่เหงาใหม่ ใช่ละเนี่ยพี่น้องเบิ่งนี่มันต่อแถวกันมาเนี่ย มันเว้นระยะห่างจากอัน ถ้าว่าพวกเจ้าไปพ้ออันนี้เห็ดตีนแกะหรือว่าเห็ดนางไก่นี่พี่น้อง อันนั้นเด้อ อันเบิ่งมันเป็นแถวเด้อพี่น้องมันสิมักเป็นแถวตัว เห็ดนี่เห็ด มักหมูตัวนี้เห็ดบ่อยากอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในก้อนเมฆตัวนี้เห็นบ่เห็ดมักเห็ดมักหมู ร่างอันเครียดให้หมูก็แตกแถวเด้บ่ตรงเขา โอ้ยยังเศร้าพ่อหนามอยู่เนาะ นี่พี่น้องพี่น้องมันออกใหม่ๆเด้ มันบ่ได้ออกเก่าเด้พี่น้องนะน้อยๆแน่ๆเนี่ย น้อยๆข่อยสิจงไว้ ข่อยสิมาใหม่ พวกเจ้าก็สิได้เบิ่งข่อยฮอดปีใหม่พุ่นละวะ เบิ่งเห็ดข่อยเนี่ย จะเฝ้าเปิดเด้อพี่น้อง ปีใหม่ฮะข่อยได้มาเก็บเห็ดคริสต์มาส พอมันน้อยๆแหมพี่น้องมันออกใหม่แหม ข่อยก็เพิ่งฮู้เด้มาอยู่จนงอกเบิดแล้วเนี่ย เพิ่งฮู้ว่าเห็ดมันบ่ย่านหนาวแหมพี่น้องเห็ดอันนี้แหม เพราะว่า ยามใดหนาวข่อยกับเมียข่อยก็บ่ออกมาอีกเลยแสดงว่าเห็ดบ่ย่านหนาวข่อยเนี่ยย่านหนาวพี่น้อง เออ ว่าแต่เห็ดบ่ออกบ่ออกเจ้าของบ่มาโคกเองเนาะ ยามหนาวแหมยามหนาวข่อยสิ เมียนอันนี้เมียนเราได้นี่เมียนกระตาเมียนเกือบบูดเราได้พี่น้อง แต่ข่อยเป็นคิดฮอดป่า คิดฮอดธรรมชาติมาสูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้อง ยิ่ง เฮาอายุหลายมาเนี่ย บ่ว่าเฒ่าดอกเฒ่าต้องติดเตียง ยิ่งเฮาอายุหลายมา เฮายิ่งต้องการธรรมชาติมากขึ้น โอ้ย น่ะพี่น้อง ดอกนุ่มๆเนี่ยอ่อนๆนี่อ่อนๆนี่ เวลานี้ก็สิหา แนวกินอยู่ในตู้เย็นกินแหละ บ่ได้โทรหาบอกลูกดอก แนวกินเต็มตู้อยู่ ให้เพิ่นหากินในตู้แหละ เพิ่นก็สิหากินเองละใหญ่แล้ว บ่แม่นเด้ล่ะ คันแม่อยู่ล่ะแม่หาให้กินเด้พี่น้อง จั่งซั้นเด้ข่อยเลี้ยงลูกอะ ข่อยเลี้ยงลูกดี แต่งแลงแต่งง่ายอ่อมป่อมดีดีตัว ให้ลูกไง ถึงเวลาก็เล่นเกมอยู่กับมาแม่ลูก กินข้าวเด้อลูก สั่นตัว เอิ้นลูกอะ เพิ่นสิคิดยากอยู่ ว่าสิหนีไปจากแม่สิบแปดปีแล้ว หนีจากแม่นี่ แต่ว่าซ่อมเบิ่งแม่ลานี่บ่อยากหนีไปไกลจากแม่ ลูกสาวหล่าข่อยพี่น้อง บ่คือลูกสาวใหญ่ ลูกสาวใหญ่เขาเปิดเขาอิ่มข่อย เขาอยากหนี แต่ลูกสาวหล่าเขาเลี้ยงบ่คือกัน แต่ละคนน่ะลูก ลูกนี่เลี้ยงบ่คือกันเด้อพี่น้อง เลี้ยงบ่คือกันแล้วความเป็นอยู่เฮาบ่คือกัน ลูกแรกเฮาเพิ่นปากกัดตีนถีบอยู่แม่นบ่พี่น้อง บัดนี้ลูกนี่เฮาเพิ่นว่าเออมีครบเคียงแล้วแม่นบ่ มันก็เลยเลี้ยงความเลี้ยงต่างกัน ลูกใหญ่มีแต่หายแต่ด่าเด้อข่อย มีแต่จมเด้ บัดนี้ลูกน้อยมัน เฒ่าบ่เฒ่าดอก มันเฮาฮู้ว่าเป็นจั่งใดจั่งใด ข่อยก็เลย เซาปากเซาเว้า เขาก็เลยอยากอยู่นำ บ่แม่นว่าแต่ลูกเด้อพี่น้อง เฮาได้เป็นเองเลี้ยงลูกอะ เมลานี่นี่ สิหาโรงเรียนใกล้ๆบ้านนี่ให้แม่มาซักผ้าให้ ว่าเขาฮักเจ้าของแม่นบ่ล่ะ <laughs> จั่งซี้ได้กินแนวแซ่บหั้นนะ เข้าโรงเรียนมันก็บ่กิน เข้าโรงเรียนก็บ่อยากกิน กินพออยู่ได้ แนวใดบ่แซ่บก็บ่กินลูกสาวหลานน่ะ แต่ว่าลูกสาวใหญ่นี่กินข้าวโรงเรียน ลูกชายใหญ่กินข้าวโรงเรียนเบิด แม่อยู่ไกลๆแม่เลี้ยงน้องอย่างเดียว แล้วเขาก็บ่มาจ่มให้ได้ยินว่าบ่แซ่บ แต่เพิ่นผู้น้อยนี่พี่น้อง กินอาหารฝีมือแม่จนติด กินข้าวโรงเรียนบ่แซ่บ ร้านอาหารก็บ่แซ่บ ของแม่แซ่บกว่า ติด ปานว่าติดนมล่ะ พี่น้องพวกเจ้าเห็นเบิ่งมันสิออกเห็นบ่น้อยๆนี่ เออ ข่อยอ่อนซ้อนเห็ดปีนี้ออกโพดออกโพ ออกโม่บอกแตกน้องเอ้ย สมาเงิดแถเบิ่งเห็ดไข่มุกออก ออกหน้าหนาว ดอก แซ่บเว้ยพี่น้องไปแกง แต่ว่าต้องเฮ็ดให้สุกคัก มื้อนี้ โอ้ยเปิดละติ เห็ดไข่มุก เนี่ย เห็ดหน้าหนาว ยังอยากออกอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง ออกตอนนี้นะ เอาแต่เห็ดอันนี้แหละพี่น้องเห็ดขี้ข้างๆนี่ สิได้เต็มถุงอยู่ดีพี่น้องแต่ว่าตาลายทั้งหิวข้าวแล้วล่ะแต่ว่าสิบุกป่าไปนี่แล้วบัดนี้ มื้อหนังข่อยสิมาใหม่ข่อย ไปพี่น้องจ้าเขาบ้านมาไปเบิ่งใส่ถาดคือสิเป็นโจโก้แล้วเนาะ ถ้าเมียบ้านนี่แหละป้าหมุนมา หมุนออกมาแล้วเงืดเจ้าของหมุนไปได้จั่งใดพะนะ มันมากออกน้ำน้ำพี่น้องไปขอบคุณทุกกำลังใจได้อพี่น้องจ้าโชคดีมีสุขร่ำรวยร่ำรวยตึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง บ๊ายบายจุบจุบ พี่น้องจ้าได้มาแล้วถาดบักง่ายหนึ่งเอาแจกบ้านข้างกัน แจกบ้านข้างกันพร้อม ถามเขาว่าเคยกินบ่บ่เคยสิลองพะนะ อืมเลยบอกเขาทอดใส่ไข่ซะเนี่ย บ้านตรงข้ามกันไปกดกิ่งแล้วคือบ่มีคนบุ บ่มีไผออกมาเขากินข้าวอยู่เวลากินข้าวฝรั่งบ่ให้กวนนะพี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละจ้า หมานหมานคือเก่าเต็มถาดหมอกกอกพี่น้อง